สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูปลายทางทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีนักเรียนปลายทางที่น่ารักทุกๆคน พบกับครูกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาภาษาไทย กับครูกันและครูมิ้ง เราไปทักทายกับครูมิ้งกันครับ ครูมิ้งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะครูกัน
ครูมิ้งสบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะครูกันสบายดีนะคะ
สบายดีครับ
ค่ะเดี๋ยวไปทักทายครูปลายทางว่าสบายดีกันหรือเปล่า
ได้ครับ
สวัสดีค่ะคุณครูและนักเรียนที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้เราเข้าเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามซึ่งครูมิ้งและครูกันก็บอกว่าสบายดีส่วนคุณครูและนักเรียนปลายทางนะคะสบายดีไหมแน่นอนทุกคนคงจะสบายดีนะคะและถ้าใครไม่ค่อยสบายก็ขอให้หายป่วยในเร็วๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญคุณครูคิดว่าเด็กๆของครูนั้นวันนี้เข้าห้องเรียนแล้วก็ต้องอะไรคะมีคุณธรรมติดตัวมาแน่นอนคุณธรรมในเรื่องใดเรื่องความตั้งใจนั่นเองแน่นอนก่อนจะเรียนในวันนี้เด็กๆของครูตั้งใจมีสติหรือยังมีแล้วนะคะและที่สำคัญพร้อมจะเป็นลูกศิษย์ของครูมิ้งกับครูกันหรือยังนั่นก็คือต้องมีคุณธรรมในเรื่องความซื่อสัตย์ด้วยนะคะซื่อสัตย์ในเรื่องอะไรซื่อสัตย์ต่อตนเองซื่อสัตย์ต่อเวลาซื่อสัตย์ในทุกๆเรื่องนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้ววันนี้ครูกันจะมีเรื่องราวอะไรให้เด็กๆได้เล่นสนุกๆเราไปพบกับครูกันกันเลยนะคะ
ขอบคุณครูมิ้ง
ไปเลยค่ะ
ขอบคุณครูมิ้งครับสำหรับวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของคำนามครับ เนื้อหาเรื่องราวของเราจะเป็นอย่างไร เรามาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้ก่อนครับ หนึ่ง หนึ่ง อธิบายความหมายของคำนามได้ สอง บอกหน้าที่ของคำนามได้ สาม เขียนคำที่เป็นคำนามได้ สี่ อ่านคำที่เป็นคำนามได้ ห้า มีมารยาทในการอ่านและการเขียน ครูมิ้งครับ เด็กๆปลายทางครับ วันนี้ครูกันพกกล่องวิเศษมาด้วย มาดูสิครับว่าในกล่องนี้จะมีอะไรอยู่บ้าง โดยให้เด็กๆปลายทางนะครับ ตอบพร้อมๆกับครูมิ้งเลยนะครับ สิ่งนี้คืออะไรนะครับ
สิ่งนี้คืออะไร คือขวดน้ำค่ะ
ขวดน้ำนะครับ
ถูกไหมคะครูกัน
ถูกต้องครับ สิ่งนี้คืออะไรครับ
สิ่งนี้คืออะไร สีม่วงค่ะ
ไม่ใช่ครับเอาไว้ทำอะไรครับเนี่ย
อ่าอันนี้คือร่มค่ะ สิ่งนี้เรียกว่าร่มค่ะ เอาไว้เอาไว้กลางนะคะ
ร่มนะครับ ร่มถูกต้องครับต่อไปสิ่งนี้คืออะไรครับ
สิ่งนี้คืออะไร สิ่งนี้คือหนังสือเรียน ภาษาไทย
หนังสือเรียน
ภาษาพาที
ถูกต้องครับคือหนังสือต่อไปครับสิ่งนี้คืออะไร
สิ่งนี้คืออะไร สิ่งนี้คือ เอ
อะไรนะ
เด็กๆจะมองเห็นไหมนะ บางคนรู้จักไหมนะเนี่ยอ่าสิ่งนี้น่าจะเป็นขนมนะครูกันขอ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 เปิดออกดูก่อนได้ไหมคะ
ขนม
แล้วก็ลองชิมก่อนได้ไหมคะว่ามันเป็นขนมจริงเปล่า
ได้ครับ จริงๆเหรอครับ
ใช่ขนมไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าขนม
ถูกต้องครับนึกว่าจะให้กินนะครับโอเคต่อไปครับสิ่งนี้คืออะไร
โอเค ค่ะ สิ่งนี้คือตอบเลยค่ะ สิ่งนี้คือไม้บรรทัดค่ะครูกัน
ไม้บรรทัดถูกต้องครับสิ่งนี้คืออะไรเอ่ย
สิ่งนี้คืออะไรเราใช้ในงานวิชาประดิษฐ์สร้างสรรค์ชิ้นงาน สิ่งนี้คือกาวค่ะ
เก้าถูกต้องครับ สิ่งนี้คืออะไรครับ
อุ๊ย สิ่งสิ่งที่อยู่ข้างใน
ครับสิ่งอยู่ข้างในและ
มันคือ คือตะกร้าหรือว่าอะไรคะไหนคะ
เอาข้างในก่อนครับข้างในนี่คืออะไรนี่คืออะไร
อ่าอันนี้สิ่งนี้คืออะไรคะเด็กๆอ่าคือสีค่ะสีไม้ค่ะครูกัน
สีครับ และอะไรที่ใส่สีอยู่ครับตอนนี้
ใส่สีคืออะไรคือตะกร้าค่ะ
ตะกร้านะครับสีและตะกร้าถูกต้องครับต่อไปสิ่งนี้คืออะไร ใกล้ตัวนักเรียนก็มี
ดินสอค่ะ
ดินสอถูกต้องครับสิ่งนี้คืออะไร
สิ่งนี้คืออะไรคะเด็กๆเด็กๆตะโกนมาดังๆว่ามันคือกรรไกรค่ะ
กรรไกรถูกต้องครับสิ่งนี้คืออะไร
อุ๊ย สิ่ง อุ๊ย หมุนค่ะครูกันค่ะหมุนหมุนหมุน หมุนค่ะขอดูข้างบนหน่อยค่ะครูกัน น้ำเต้าเหรอคะ
ไม่ใช่น้ำเต้าครับอะไรหน้าเนี่ยเอาไว้หยอดได้ด้วยเอาไว้หยอดได้ด้วย
อ๋อมันมีที่หยอดเหรียญด้วยมันคือกระปุกออมสินค่ะ
กระปุกออมสินถูกต้องครับและสิ่งนี้คืออะไรครับ
สิ่งนี้คืออะไรสิ่งนี้คือผ้าค่ะ
สิ่งนี้คือผ้าสิ่งนี้คืออะไรครับ
สิ่งนี้ก็คือผ้าไหมคะ
ผ้าครับสิ่งนี้คืออะไรครับ
ผ้าคนละลายสิ่งนี้ก็คือผ้าอีกค่ะ
ผ้านะครับสิ่งที่นักเรียนนะครับได้บอกชื่อแล้วก็ครูวิงบอกชื่อเด็กๆครับสิ่งที่ครูกันให้เด็กๆเรียกชื่อทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสี ไม่ว่าจะเป็นกรรไกรนะครับกระปุกออมสินไม้บรรทัดน้ำนะครับผ้าหรือว่าร่มต่างๆเห็นไหมครับว่าทุกๆสิ่งเนี่ยมีชื่อเรียกหมดเลยแล้วชื่อเรียกเหล่านี้ในหลักภาษาไทยมันเป็นคำชนิดใดนะครับเราไปสนุกและเรียนรู้กับครูมิ้งกันเลยครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่ครูกันบอกว่าสิ่งของที่ครูกันให้ดูนั้นนะคะล้วนแต่มีชื่อแต่เอ๊ในหลักภาษาไทยเนี่ยไอ้ที่ชื่อเรียกสิ่งของนะคะมันคืออะไรหรือเรียกชื่อเรียกทั้งหมดมันคืออะไรวันนี้คำตอบอยู่ในบทเพลงของครูแล้วค่ะเพลงวันนี้นะคะคุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆได้ร้องนั่นก็คือเพลงคำนามเด็กๆมาฝึกร้องกันแล้วก็ที่สำคัญจะต้องหาคำตอบให้ได้นะคะว่า คำนามนั้นให้ความรู้เราในเรื่องใดค่ะอ่า นะคะแล้ววันนี้ก็เป็นคำง่ายๆเราไม่ต้องมาอ่านกันก่อนนะคะเราร้องกันเลยดีไหมอ่านะคะถ้าดีตอนนี้พร้อมค่ะกับ เพลงคำนามไปกันเลยนะคะ เด็กๆปรบมือตามจังหวะได้ นะคะ อ่า ปรบมือตามจังหวะได้แล้วก็ใครร้องได้ก็ร้องตามใครร้องยังไม่ได้ฟังไปก่อนนะคะ พร้อมค่ะ คำนามนั้นหรือใช่เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของจำไว้นะพี่น้องสัตว์สิ่งของมีมากมายกุ้งหอยเต่างูปูปลาปรีชาและก็มาลีหมอไหทับพีล้วนแต่เป็นคำนามอย่าได้ไปถามผู้ใด จำเอาไว้เถิดหนอคำนามนั้นก็เรียกชื่อคนง่ายจำเอาไว้เถิดหนอคำนามนั้นก็เรียกชื่อคนง่ายจำเอาไว้เถิดหนอคำนามนั้นก็เรียกชื่อคนง่ายคำนามนั้นหรือใช่เรียกชื่อคนสัตว์ของจำไว้นะพี่น้องสัตว์สิ่งของมีมากมายกุ้งหอยเต่างูปูปลาปรีชาและก็มาลีหมอไหทับพีล้วนแต่เป็นคำนามอย่าได้ไปถามผู้ใด จำเอาไว้เถิดหนอคำนามนั้นก็เรียกชื่อคนง่ายจำเอาไว้เถิดหนอคำนามนั้นก็เรียกชื่อคนง่ายจำเอาไว้เถิดหนอคำนามนั้นก็เรียกชื่อคนง่าย เยี่ยมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาร้องกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะเก่งมากปรบมือให้คนเก่งก่อนค่ะ
เพลงคำนาม
ค่ะ เด็กๆปรบมือตามจังหวะตอนนี้ร้องเสียงดังขึ้นนะคะเมื่อสักครู่บางคนก็ไม่ค่อยได้ร้องเนื่องจากว่ายังไม่รู้ทำนองเลย ค่ะคำนามนั้นหรือใช่เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของจำไว้นะพี่น้องสัตว์สิ่งของมีมากมายกุ้งหอยเต่างูปูปลาปรีชาและก็มาลีหม้อไหทัพพีล้วนแต่เป็นคำนามอย่าได้ไปถามผู้ใด จำเอาไว้เถิดหนอคำนามนั้นก็เรียกชื่อคนง่ายจำเอาไว้เถิดหนอคำนามนั้นก็เรียกชื่อคนง่ายจำเอาไว้เถิดหนอคำนามนั้นก็เรียกชื่อคนง่ายคำนามนั้นหรือใช่เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของจำไว้นะพี่น้องสัตว์สิ่งของมีมากมายกุ้งหอยเต่างูปูปลาปรีชาและก็มาลีหม้อไหทัพพีล้วนแต่เป็นคำนามอย่าได้ไปถามผู้ใดเอ้าจำเอาไว้เถิดหนอคำนามนั้นก็เรียกชื่อคนง่ายจำเอาไว้เถิดหนอคำนามนั้นก็เรียกชื่อคนง่ายจำเอาไว้เถิดหนอคำนามนั้นก็เรียกชื่อคนง่าย เยี่ยมมากค่ะปรบมือให้ตัวเองค่ะเด็กๆค่ะเมื่อสักครู่ครูกันถามว่าและไอ้สิ่งของที่ครูกันให้ดูเนี่ยตามหลักภาษาไทยมันคืออะไรนะคะเขาเรียกว่าสิ่งใดถ้าจากบทเพลงนี้ที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปเมื่อสักครู่นะคะคงให้คำตอบกับครูกันได้แล้วค่ะเอาละค่ะตอนนี้เด็กๆไปฟังครูกันว่ามันคืออะไรกันนะคะ
ครับขอบคุณครูมิ้งครับที่มาสร้างความสนุกนะครับให้กับเด็กๆได้ตั้งใจเรียนในเรื่องของคำนามมากยิ่งขึ้นนะครับตกลงแล้วคำนามคืออะไรเอ่ย อ่าจากบทเพลงนะครับคำนามก็คือคำที่ไว้ใช้เรียกชื่อใช่ไหมครับของคน สัตว์สิ่งของและสถานที่นะครับจากสิ่งที่นักเรียนได้ดูนะครับเมื่อต้นชั่วโมงนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นดินสอนะครับสีนะครับผ้าร่มส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสิ่งของที่ครูกันนำมาให้นะครับแต่ในเพลงเมื่อสักครู่ก็ยังมีชื่อของสัตว์ปู หอยใช่ไหมครับสัตว์ต่างๆมากมายรวมทั้งชื่อของคนเช่นครูกันและครูมิงก็เป็นคำนามนะครับหรือว่าสถานที่โรงเรียนนะครับโรงเรียนที่เรากำลังเรียนอยู่ตอนนี้ก็เป็นสถานที่แสดงว่าคำว่าโรงเรียนก็ต้องเป็นคำนาม เยี่ยมมากเลยครับ
ค่ะหรือครูกันคะภาพที่ครูกันมีมาให้เด็กๆเนี่ยก็เป็นคำนามไหมคะอันนี้อะไรคะเนี่ย
เป็นครับ สีครับ
อ่า นะคะดินสอก็เป็นชื่อเรียกของอะไรคะสีเป็นอะไรคะสิ่งของอันนี้ใครเอ่ย
สิ่งของ นักเรียนครับ
นักเรียนหรือเป็นเด็กผู้ชายได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้หรือเป็นเด็กชายหัวโตได้ไหมคะ
ได้ครับ
นะคะเพราะว่าเขาวาดภาพมาแบบนี้ใช่ไหมคะเป็นเด็กผู้ชายเป็นเด็กนักเรียนก็เป็นชื่อเรียกคนใช่ไหมคะแบบนี้อันนี้อะไรคะครูกันภาพนี้คืออะไรคะ
ฮิปโปครับ
อ่าฮิปโปนะคะฮิปโปเป็นชื่อเรียกชื่อเรียกของ
สัตว์ครับ
อ่าของสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีหน้าตาแบบนี้เรียกว่าฮิปโป นะคะอ่าเห็นไหมเป็นคำนามที่ใช้ชื่อเรียกอะไรคะเนี่ย
สัตว์ครับ
สัตว์นะคะส่วนตรงนี้คืออะไรคะเนี่ยถ้าเรามองรวมๆเป็นภาพอะไรคะ
ทะเลครับ
อ่าเป็นภาพทะเลทะเลหรือเกาะได้ไหมคะครูกันอ่านะคะรอบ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 เกาะเขาคงจะเป็นทะเลทะเลก็เป็นชื่อเรียกชื่อเรียกของอะไรคะ
ได้ครับ ทะเล สถานที่ครับ
สถานที่แล้วเกาะล่ะคะเป็นชื่อเรียกของอะไรคะ
สถานที่
สถานที่แล้วอันนี้อะไรคะครูกันคะ
ต้นมะพร้าวครับ
อ่าต้นมะพร้าวเด็กๆดูนะคะต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวก็เป็นชื่อเรียกไหมคะครูกันเป็นชื่อเรียกของอะไรคะ
เป็นครับ ของพืชครับ
ของพืชนะของพืชก็ได้อันนี้อะไรคะแดงๆอ่ะไม่ใช่ค่ะเหลืองๆค่ะพระอาทิตย์หรือดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะก็เป็นชื่อเรียกไหมคะ
ดวงอาทิตย์ครับ ใช่ครับ เป็นครับ
เห็นทุกอย่างเรียกได้หมดเลยเด็กๆเห็นไหมนะคะแล้วอันนี้อะไรคะเนี่ย
ร่มครับ
อ่าร่มนะคะร่มไม่เหมือนของครูกันเมื่อสักครู่อันนี้ร่มเอามาปักไว้แบบนี้ใช่ไหมคะ
ร่มชายหาดครับ
ก็เรียกเป็นชื่อเรียกอีกไหมคะเห็นอะไรก็มีชื่อเรียกไปหมดเลยแล้วอันนี้ล่ะคะ
เป็นครับ ห่วงยางครับ
ห่วงยางค่ะห่วงยางก็เป็นอะไรคะ
เป็นสิ่งของครับ
เป็นชื่อเป็นชื่อเรียกของสิ่งของและไอ้ที่สีฟ้าฟ้า น้ำเงินน้ำเงินตรงนี้อะไรคะครูกัน
น้ำทะเลครับ
น้ำทะเลก็มีชื่อเรียกอีกเห็นไหมคะแสดงว่าคำนามเมื่อสักครู่ที่ครูกันบอกว่าคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อของคนสัตว์สิ่งของสถานที่เห็นอะไรมันทำไมไปหมดเลยคะครูกัน
มีชื่อเรียกหมดเลยครับ
มีชื่อเรียกหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสัตว์เป็นสิ่งของเป็นพืชทั้งหลายนี้เราเรียกว่าคำนามดังนั้นเมื่อสักครู่เด็กๆได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะที่ครูกันบอกว่าสิ่งของที่ครูกันให้ดูนั้นมันถ้าตามหลักภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรสรุปมันคือ
คำนาม ครับ คำนามครับ
คำนามนั่นเองค่ะอ่าค่ะขอบคุณค่ะครูกันที่มีภาพสวยๆให้ครูมิ้งได้เรียนรู้กับเด็กๆค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครูมิ้งนะครับต่อไปครับคำนามของเรานะครับตัวอย่างนะครับนักเรียนก็ได้เห็นไปเยอะแยะมากมายแล้วนะครับตัวอย่างที่ครูการจะยกมาให้นี่คือตัวอย่างคำนามที่ใช้เรียกชื่อของคนมีอะไรบ้างนะครับมีคุณครูครับคุณครูเป็นคนไหม เป็นนะครับคุณครูเป็นคนฉะนั้นคุณครูก็เป็นคำนาม คำว่าเพื่อนครับเพื่อนของเราเป็นคนไหมเป็นนะครับนั้นคำว่าเพื่อนก็เป็นคำนาม คุณพ่อคุณพ่อเป็นคนไหมครับแน่นอนคุณพ่อเป็นคนนะครับดังนั้นคุณพ่อก็เป็นคำนามคุณแม่นะครับคุณย่าหรือว่ากรชนกกรชนกคือเป็นชื่อเรียกใช่ไหมครับชื่อเรียกของคนอาจจะเป็นเพื่อนผู้หญิงของเราชื่อกรชนกดังนั้นกรชนกเขาเป็นคนไหมครับแน่นอนเขาเป็นคนนะครับดังนั้นกรชนกจึงเป็นชื่อของคำนามต่อไปครับตัวอย่างคำนามที่ใช้เรียกชื่อสัตว์บ้างเช่นคำว่าไก่นะครับไก่เป็นสัตว์นกยูงแมวเสือกระต่ายและจิ้งจกนะครับคำที่ครูการยกมาให้นะครับตัวอย่างทั้งหกคำนี้สัตว์หกชนิดนี้นะครับก็เป็นสัตว์ทั้งนั้นดังนั้นคำคำว่าไก่นกยูงแมวเสือกระต่ายจิ้งจกจึงเป็นคำนามนะครับเรียกชื่อของสัตว์และมีอีกเยอะแยะมากมายเลยครับสัตว์ใกล้ๆตัวของเรานะครับต่อไปคำนามที่ใช้เรียกสิ่งของเช่นคำว่าดินสอ ยางลบสมุด เสื้อผ้ากระเป๋าและรองเท้าเห็นไหมครับว่าตัวอย่างทั้งหมดนี้ทุกอย่างเป็นสิ่งของหมดเลยดินสอไว้ใช้ทำอะไรครับไว้ใช้เขียนนะครับยังลบเอาไว้ลบคำผิดใช่ไหมครับสมุดก็เอาไว้เขียนเสื้อผ้าเอาไว้สวมใส่กระเป๋าเอาไว้สวมใส่เอาไว้สะพายนะครับรองเท้าก็เอาไว้สวมใส่ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนี้คือสิ่งของดังนั้นคำเหล่านี้ทั้งหมดนะครับก็จึงเป็นคำนามนั่นเองคำนามครับ ที่ใช้เรียกชื่อของสถานที่มีอะไรบ้างเอ่ยที่เราอยู่เลยตอนนี้ก็คือโรงเรียนเห็นไหมครับโรงเรียนเป็นสถานที่ที่เราไว้ศึกษาเล่าเรียนดังนั้นคำว่าโรงเรียนจึงเป็นคำนามคำว่าโรงพยาบาลโรงพยาบาลเป็นสถานที่ไหมครับ ใช่แล้วครับเป็นสถานที่เก่งมากเลยเอาไว้รักษาคนป่วยใช่ไหมครับโรงพยาบาลสวนสัตว์เป็นสถานที่ไหมครับ เป็นเห็นไหมครับดังนั้นคำว่าสวนสัตว์จึงเป็นสถานจึงเป็นคำนามนะครับที่ใช้เรียกสถานที่สถานีรถไฟก็เป็นคำนามสถานีตำรวจก็เป็นคำนามนะครับคำนามที่เป็นสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับหรือว่าน้ำตกทะเลต่างๆนะครับก็เป็นคำนาม เก่งมากเลยนะครับต่อไปครับคำนาม มีด้วยกันกี่ชนิดนะครับก็มีแบ่งได้อีกสองชนิดก็คือคำนามไม่ชี้เฉพาะและคำนามชี้เฉพาะคำนามไม่ชี้เฉพาะคืออะไรเรามาดูกันครับคำนามไม่ชี้เฉพาะก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อทั่วไปไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงเช่นคุณครู โรงเรียนเห็นไหมครับไม่รู้ว่าคุณครูอะไรคุณครูมีอีกตั้งเยอะแยะมากมายหลายๆคนโรงเรียนโรงเรียนในประเทศของเราในโลกของเราก็มีอีกหลายโรงเรียนดังนั้นเราก็ไม่รู้ว่าโรงเรียนอะไรก็พูดทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงลงไปนะครับ เช่นโรงเรียนคุณครูสวนสัตว์เห็นไหมครับไม่ได้เจาะจงว่าโรงเรียนอะไรคุณครูคือคุณครูคนไหนสวนสัตว์คือสวนสัตว์ที่อยู่ที่ไหนคำนามชี้เฉพาะครับเขาบอกว่าเป็นคำนามที่ใช้เรียกชื่อชี้เฉพาะเจาะจงของคนสัตว์สิ่งของนะครับสถานที่ซึ่งมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น มาดูตัวอย่างกันนะครับ คำนามไม่ชี้เฉพาะนะครับคำแรกเช่นโรงเรียนนะครับโรงเรียนเป็นคำนามไม่ชี้เฉพาะเพราะเราไม่รู้ว่าโรงเรียนเนี่ยมีที่ไหนบ้างแล้วก็อะไรครับแล้วก็มีอีกหลายๆที่เลยดังนั้นถ้าเราอยากจะทำให้มันเป็นคำนามชี้เฉพาะเราก็แค่ใส่ชื่อลงไปเช่นโรงเรียนหนองแกเห็นไหมครับเรารู้เลยว่าโรงเรียนนี้คือโรงเรียนที่ไหนโรงเรียนวังไกลกังวลเห็นไหมครับชี้เฉพาะเจาะจงเพราะมีเพียงหนึ่งเดียวมีที่เดียวเท่านั้นหรือว่าชื่อโรงเรียนของนักเรียนเองนะครับตอนนี้ก็เป็นคำนามชี้เฉพาะโรงเรียนอะไรที่เราศึกษาเล่าเรียนอยู่ ต่อไปครับคุณครูถ้าบอกว่าคุณครูก็เป็นคำนามทั่วๆไปเราก็ไม่รู้ว่าคุณครูคนไหนแต่ถ้าเราบอกว่าคุณครูมิ้งคราวนี้รู้ยังครับว่าใครรู้แล้วนะครับก็คือคุณครูมิ้งหรือว่าชื่อคุณครูของนักเรียนเองนะครับก็เป็นคำนามชี้เฉพาะต่อมาถ้าเราบอกว่าสวนสัตว์คำว่าสวนสัตว์สวนสัตว์นะครับก็เป็นคำนามทั่วๆไปเราไม่รู้ว่าสวนสัตว์ มีที่ไหนบ้างมีอีกหลาย ๆ ที่เลย ดังนั้นถ้าเราใส่ชื่อลงไป มันก็จะเป็นคำนามชี้เฉพาะลงไปอีก เช่น สวนสัตว์ดุสิตอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็รู้แล้วว่าสวนสัตว์ดุสิตอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ และเป็นสวนสัตว์แห่งแรกของประเทศไทยนะครับ
ค่ะครูกันคะ
ครับ
อันนี้คือคำนามชี้เฉพาะใช่ไหมคะและไม่ชี้เฉพาะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สรุปเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องคำนามอุ้ยคุณครูจะหอบหนังสือมาทำไมเนี่ยอ่ะครูกันช่วยถือค่ะ เด็กๆค่ะเมื่อสักครู่นี้ครูกันทำไมคะกำลังอธิบายเรื่องคำนามนะคะว่าคำนามนั้นเป็นชื่อเรียกของคนสัตว์สิ่งของหรือพืชถ้าครูมิ้งสรุปง่ายๆได้ไหมครูกัน
ได้ครับ
ก็คือ สรรพสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ล้วนแต่มีชื่อใช่ไหมคะแม้กระทั่งสิ่งที่เรามองเห็นและเรามองไม่เห็นเช่นเด็กๆบอกว่าผี ผีมีชื่อเป็นชื่อไหมคะครูกัน
เป็นครับ
ชื่อชื่อของอะไรคะครูกัน
ชื่อของผีครับ
ชื่อของผี <laughs> สิ่งที่เด็กๆทำไมคะคิดว่ามันเป็นอย่างนี้น่ากลัวมีลิ้นยาวๆมีคอยาวๆมี จินตนาการไปซึ่งจริงๆแล้วเคยเห็นไหมคะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยแต่ก็ยังเรียกมันว่าผีอ่าหรือว่าอะไรนะเทวดาเคยเห็นเทวดาไหมคะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเห็นตัวจริงแต่เคยเห็นแต่ในอะไรคะในรูปภาพในภาพบอกว่าเทวดาต้องสวมชฎาสูงสูงใช่ไหมแล้วก็จะต้องมีอะไรนะคะสามารถเสกสามารถดูแลทุกอย่างได้เราก็เรียกว่าเทวดานั่นคือคำนามและเมื่อสักครู่นี้ รวมทั้งชื่อสัตว์นะคะสัตว์ทุกชนิดเลยที่กันยกตัวอย่างนะคะก็คือชื่อนะคะชื่อของสัตว์ก็เป็นคำนามชื่อของพืชได้ไหมคะครูกัน
ได้ครับ
พืชเช่นอะไรนะ เช่นอะไรนะพืชผักผลไม้รวมกันนะคะพืชผักผลไม้เช่นแอปเปิ้ลมังคุดละมุดลำไยมะกรูดมะไฟมะเฟืองมะนาวได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้ผักกาดผักกวางตุ้งก็เป็นคำนามทั้งนั้นเลยแล้วก็พอปุ๊บขึ้นมาก็จะรู้ทันทีว่ามันมีลักษณะอย่างไรใช่ไหมคะสถานที่ก็เช่นกันแบบนี้เรียกว่าคำนามแต่เราต้องเจาะจงลงไปใช่ไหมคะเหมือนกับหนังสือของครูเจาะจงลงไปหมายความว่าคำนามเนี่ยรวมรวมกันนะคะก็เรียกว่าคำนามแต่เมื่อสักครู่ครูกันบอกว่าคำนามแบ่งออกเป็นได้แบบไม่ชี้เฉพาะกับชี้เฉพาะอันนี้ถ้าคุณครูมิงหอบมาตะกี้อยากจะมาคุยกับครูกันบ้างกับเด็กๆบ้างรวมๆแล้วเรียกว่าอะไรคะครูกัน
หนังสือครับ
หนังสือใช่ไหมคะหนังสือแต่หนังสืออะไรบ้างที่ครูมิ้งหอบมาเนี่ยครูมิ้งชอบบ้าหอบหนังสือหนังสือเล่มนี้อ่าเขาจะเขียนว่าผีเสื้อและดอกไม้นะคะเป็นหนังสือดีที่เด็กและเยาวชนควรอ่านอ่ามันเป็นนวนิยายนะคะถ้ารวมกันคือหนังสือคือไม่ชี้เฉพาะแต่ถ้าครูมิ้งหยิบขึ้นมาปุ๊บครูมิ้งบอกเลยว่าหนังสือนวนิยายเรื่องผีเสื้อและดอกไม้แบบนี้ครูมิ้งกำลังทำไมลงไปคะครูกัน
ครับ ชี้เฉพาะเจาะจง
ชี้เฉพาะลงไปนะคะแล้วถ้าเล่มนี้อีกล่ะคะ นะคะถ้าเรารวมกันก็คือหนังสือแต่ครูมิ้ง ถ้ารวมกันเป็นหนังสือก็คือไม่ชี้เฉพาะแต่ถ้าครูมิ้งบอกว่าหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยนี่นี่นี่ฉบับการเรียนรู้เล่มสามอ่านมันทั้งหมดเลยครูมิ้งกำลังทำไมเข้ากันชี้เฉพาะลงไปใช่ไหมคะหรือยกตัวอย่างหนังสือเล่มนี้อีกอันนี้รวมกันก็เป็นหนังสือนะคะแต่หนังสืออันนี้คือหนังสืออะไรนะคะหนังสือการ์ตูนชี้เฉพาะลงไปอีกการ์ตูนมีตั้งหลายเรื่องที่เด็กๆชอบนะคะชี้เฉพาะลงไปก็หนังสือนิทานเรื่องปังปอนอ่านะคะหรือหนังสืออะไรคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นิทานใช่ไหมอ่านิทานก็มีเยอะแยะมากมายหลายเล่มเลยคุณครูชี้เฉพาะลงไปเลยนะคะครูกันถ้าไม่ชี้เฉพาะคือหนังสือนิทานชี้เฉพาะคือหนังสือนิทานเรื่องอะไรอยู่ในทะเลแบบนี้ได้ไหมคะครูกัน
ได้ครับ
อ่าอันนี้ก็เช่นกันก็เป็นอะไรคะเป็นหนังสือเหมือนกันแต่เป็นหนังสืออะไรหนังสือแบบเรียนหนังสือแบบเรียนก็ยังเป็น ทั่วไปแต่ถ้าชี้เฉพาะคือหนังสือแบบเรียน รายวิชาพื้นฐานภาษาไทยชุดภาษาเพื่อชีวิตนะคะวรรณคดีลำนำระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามก็ทำไมไปเลยคะครูกัน
เจาะจง
ชี้เฉพาะไปเลยชี้เฉพาะเจาะจงยิ่งเล่มนี้ค่ะอ่าเล่มนี้ต้องให้ครูกันแบกไว้หนักมากเล่มนี้ก็เป็นหนังสือแต่หนังสือเล่มนี้มีหนึ่งเดียวใช่ไหมคะครูกันนั่นก็คือพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานปีพุทธศักราช
ชี้เฉพาะ ใช่ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พิมพ์ครั้งที่สองเจาะจงลงไปก็เป็นชี้เฉพาะอ่าขอคืนค่ะครูกัน
ได้ครับ
<laughs> แบบนี้นะคะเพื่อให้เด็กๆเห็นว่าชี้เฉพาะและไม่ชี้เฉพาะนั้นเป็นอย่างไรค่ะครูกันอ่าต่อไปนี้เด็กๆเข้าใจเรื่องคำนามรู้ว่าคำนามชี้เฉพาะและไม่ชี้เฉพาะคืออะไรและครูกันมีอะไรจะมาฝากเด็กๆให้เรียนรู้อีกไหมคะ
ครับ ครับต่อไปครับครูกันก็จะให้นักเรียนนะครับได้เรียนรู้หน้าที่ของคำนามบ้างนะครับเรารู้ความหมายไปแล้วแล้วคำนามเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรได้บ้างในประโยคนะครับหน้าที่ของคำนามก็คือจะทำหน้าที่ เป็นประธานและเป็นกรรมนะครับจำได้ไหมว่าส่วนประกอบของประโยคตอนที่เราเรียนตอนป สอง ประโยคประกอบไปด้วยอะไรบ้างมีประธานมีกริยาและมีกรรมเห็นไหมครับเยี่ยมมากๆเลยบางคนจำได้หน้าที่ของคำนามก็จะทำหน้าที่เป็นประธานได้และทำหน้าที่เป็นกรรมได้ตัวอย่างเช่นนะครับ ประโยคที่ว่าแมวกินปลานะครับถ้าเราแบ่งออกมาเป็นคำๆก็จะได้คำว่าแมวคำว่ากินและคำว่าปลานะครับคำว่าแมว มีชนิดของคำก็คือเป็นคำนามเพราะแมวเป็นชื่อของ ของอะไรครับคนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่
ของสัตว์ค่ะ ของสัตว์
ของสัตว์นะครับดังนั้นแมวจึงเป็นคำนามนะครับ ทำหน้าที่เป็นประธานประธานจำได้ไหมเอ่ยว่าคืออะไรประธานก็คือผู้ที่กระทำนะครับผู้ที่กระทำในที่นี้แมวกำลังทำอะไรอยู่แมวกำลังกินดังนั้นแมวเป็นคนกระทำนะครับดังนั้นกินคำว่ากินครับเป็นทำหน้าที่เป็นเอ่อเป็นชนิดของคำคือคำกริยานะครับคำกริยาคือคำที่แสดงอาการหรือการกระทำดังนั้นการกินครับกิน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 อย่างนี้จึงเป็นคำกริยาและปลาครับปลาเป็นชื่อของคนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่ครับ ชื่อของสัตว์ใช่ไหมครับปลาดังนั้นปลาจึงเป็นคำนามและทำหน้าที่เป็นกรรมทำไมถึงทำหน้าที่เป็นกรรมกรรมก็คือผู้ที่ถูกกระทำเห็นไหมครับในที่นี้ปลามันโดนกินโดนใครกินโดนแมวกิน เข้าใจไหมครับ
แมวก็คือคำนาม
ใช่ครับ
ปลาก็คือคำนามแล้วก็ทำหน้าที่แมวเป็นคำนามทำหน้าที่เป็นประธานปลาเป็นคำนามทำหน้าที่เป็นกรรมในประโยคนั่นเองใช่ไหมคะครูกัน
ใช่ครับ
ค่ะ